สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE Farm Channel นะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมหลังสวนอีกแล้วนะคะ เราจะไปลากแหค่ะ วันนี้ได้น้องทองนะคะกับคุณลุงนะคะสองท่านค่ะ ช่วยกันลากคนละข้างค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเราจับปลาไม่หมดนะคะ เหลือกุ้งฝอยค่ะ ปลาซิวค่ะ แล้วก็ปลาตะเพียนปลานิลค่ะ ลูกปลานิลเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปลากแหหลังสวนอีกนะคะ เชิญติดตามชมกันเลยค่ะ
ฝากไว้ฝั่งนู้น อืม
โอ๊ย
ฝากไว้ฝากไว้เดี๋ยวคุณลงก็
ปลากระโดดแล้ว
อืม
ทดลองนะคะ ทดลอง อุ้ย
หายหายไป
โอ้ยจูอ้าจ้า ดูปลากระโดด ปลาเยอะมากเลยค่ะ เราเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณนาข้าวของเราพอเสร็จนาข้าวนะคะ ปลาก็ลงมาอยู่ในคลอง
ดึงผมดึง
นี่ค่ะ ปีนี้เลี้ยงปลา
นู่
ผลเกินคาดค่ะ ได้ผลเกินคาด
ดึงไปเลยลองลองดึงดึงเดิน
ค่ะ โอ๊ย
ดึงไปเลย
ทองกระโดด
ดึงไปดึง
ลุกขึ้นมาเลยพอแล้ว
โอ้ ดึงไปนู่น เออ โอ้ อะไรสิ
หนู
โอ้ย
หนู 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 มันสลบไหมน่ะ
บ่ไม่ไรบ่
โอ้
บ่เป็นไรเออดึงไปเลยเออดึงไปนู่นเลย
เราเลี้ยงปลาหลายชนิดนะคะปลานิลปลาไนปลาจีน
ดึงไปสูงสูง
ปลาตะเพียนค่ะ ปลานิล
เออ
กุ้งกล้ามกราม กุ้งฝอย ปลาซิวนะคะ ในคลองนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ปลาเยอะมากเลย มันกระโดด กระโดดต่อหน้าต่อตา
โอ้ย ไม่สุขจับมันเลย
ไอ้ทองอยากไง ทองอยาก อยากลากแหคลองนี้ดู
อืม
ดูปลา อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ
อืม อืมโอ้
กระโดดข้ามหัวเลย โอ้
เออไปฝั่งนู้น
โอ้ นี่ค่ะ ต้องรีบเอาปลาไปปล่อยในสระนะคะ
อืม
ไม่งั้นมันน็อก
มันนอก
อืม
ดึงให้ขึ้นทองดึงให้ขึ้น
เข้าหรือเปล่ามันกระโดดหมด
โอ้ยไปหมด
เอาไหม
ไม่เข้า
ได้สักตัวไหม
ไม่ได้เลย มีแต่ปลาซิวกับกุ้ง ฝอย
อืม
เออไป
ปลาซิวเยอะมากเลยค่ะ ลูกปลาซิวอุ้ย เป็นล้านตัวเลยอุ้ยเยอะ
มันเรื่องสูง
โอ้ย ไม่ได้สักตัวเลย มันกระโดดโฉดไปโฉดมานะคะ ได้แต่ปลาซิวลูกปลานิล กุ้งฝอย
รู้ตัวมัน
ถ้างั้นรู้ตัวแล้ว
มันรู้ตัว
ค่ะ อุรีบเอาไปเทเลย
นี่ไปเทเลย
ลูกกุ้งเต็มเลยอ่ะ
ครับ
เอามาปล่อยลงสระเลยนะคะ นี่เยอะแยะเลยค่ะ กนลูกปลานิลอะเยอะ
แล้วก็ฟื้น
อืม โอ้กระโดด ว้าวไตรจวาถมนั่นเนี่ย
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้น
ฟื้น
เทเลย อืม มีแต่โกนไตรนินจร
อืมฮะ
โอ้ ปลานิลกระโดด
ไหนบ้างเออ ปลาซิว
อุ้ยปลาซิวเยอะมาก
เฮ้ย
ปลาตะเพียนด้วยปลานิลด้วย โอ้ยกระโดด กระโดดเก่งจัง โอ้โห ปลาซิวเยอะมาก
เทบ่อยหมดเลย อันนี้ไม่มี สอง
มันกระโดดแล้วปลานิลเมื่อกี้
อืมอยู่นี่
กุ้งฝอยเยอะนะ
เยอะครับ
สระนี้ปลาเยอะมากเลยนะคะ
ยาวทองเดินหน้าไกลเลย ทอง
วันนี้ได้น้องทองนะคะ
เดี๋ยวดิ
กับลุงงวนค่ะ มาลากแห เอากุ้งฝอยกับปลาซิวนะคะ
เดินหน้า ยาวไปเลย เดี๋ยว อุ้ยปลาเงิน เขย่าเขย่าเป็น
คลองเล็กไปนะคะ ต้องขุดให้กว้างกว่านี้ค่ะ แบบนี้ลากแหยาก
เออ
ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนั่นเนี่ย
อืม
ค่ะ PARADEE FARM ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ PARADEE FARM ด้วยนะคะ เป็นเกษตรมือใหม่มากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย take care นะคะ